คลิปนี้อาจมีคำหยาบคาย โปรดมีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่ม 5 นาทีนะคะ ตอนนี้รอ จันแจนะคะ แล้วก็จันโอ๊ตนะคะ ยุงกัดไปหมดแล้ว แล้วก็ มีคนเล่นบอลกัน รอ <sighs> เหงาอ่ะ เหงาจังเลย
ไฟเขียว3 วิ
เย้
ครับผม
เจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
เปิดไฟให้ด้วยเดี๋ยวมองไม่เห็น
เซ็กซี่เลย
ทำเชี่ยเลย ยังค่ะยังไม่เกี่ยว
ไปไหนฮะเนี่ย
กินข้าว หิวข้าวเนี่ย
ตอนนี้นะคะจานโอ๊ตกำลัง เตรียมตัวนะคะ ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ
ใส่แล้วฮะ
เอาใส่แล้ว โอ้ยขาสั้นเซ็กซี่มากเลยใช่ไหม ที่จริงแล้วเขาสุดจะเซ็กซี่
ใช่แล้วฮะ
ขาสั้น ขอโทษคุณไปแข่งที่ไหนหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ยบอก
อย่าชนผม
กูชนแม่งเลย
อย่า จึ๊บจึ๊บ
วันนี้นะฮะเราจะไปกินข้าวกันเนี่ยแค่กินข้าวมันก็ทำเป็นอันนี้ได้เว้ยจริง มันเป็นเรื่องที่ น่าตื่นเต้นจริงๆเลย วันนี้นะครับคุณอยู่กับไอรีนนะครับคุณว่านแล้วก็นั่นคือคุณโอ๊ต นี่คือบ้านโอ๊ตนี่ เมียไม่ใช่ ซุ้มเฮียฮง
โอ้โห
อ่าโอ้ย
หิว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 เร็ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่นะฮะร้านหมี่พองใจ เอ้ย
อันนี้ทำอะไรถ่ายวอลล็อก
ใช่ เย้ถึงแล้ว
อันนี้เราวอลล็อกเนื่องในโอกาสอะไรฮะ
ทุลักทุเลฮะ
อ่ะ ดู มี อันนี้เป็น ดูเมนู มีแบบ คุ้มขี้เหี้ยโคตรเหี้ยตายโคตรคุ้มโคตรตาย คือเราจะต้องสั่งนะฮะ
เอาโคตรเฮียนะโคตรเฮียกี่ก้อน
เอาโคตรเหี้ยไม่โอ๊ต
อันนี้ถามผมหรือว่าดูเมนูครับ
หรือว่า จะ
โคตรเฮียเลย
เอาแบบเอาธรรมดาโคตรโง่
ครับ
แจนทำหน้าเหมือนในโพสต์ดิ
นะ
เอ้ยได้ว่ะเอ้ยได้เป็นพ่อลูกกันไหมเนี่ย
ไม่อะ
เป๊ะมากอืม เออ เยี่ย
นี่ คือผลของการสั่งด้วยความสิ้นคิดนะฮะสั่งเพราะความหิวเดี๋ยวสักพัก้
โอ
กินไม่หมด
นี่ระดับพวกเราแล้วอะครับ
ผมว่าหมด
แค่กี่ก้อนนะ
36
36ก้อนเอง
นี่มันเอา จาน อันนี้เผื่อใส่กระดูกกับอะไรนะ
โอเค
มีจานเหลือเผื่อใส่กระดูกนะจ๊ะ คุณ หรือว่าจะยังไงเอ่ย ใส่มรดกกันเรียบร้อยแล้ว คิดตังค์เลยไหม ไปแล้วหนึ่ง
เตรียมจอด
คือมันอร่อยจริงๆร้านเนี้ยอร่อยเนื้อไอเห็นหมูแดงนี้ไหมคือปกติเราจะได้หมูแดงที่มันจะเป็นแผ่นๆใช่ปะ
เหมือนทิชชู่อันนี้แม่งเหมือนแบบไอ้เนี่ยแบบแผ่นโลหะอะไร
ใช่อันนี้คือมาเป็น ก้อน
ทิชชู่
เออทุกคน อันนี้คือมาเป็นก้อนเลยอะ
ตัว มาตรงกับวันที่หมายพอดีที่หมายมาวันที่4
โดนนั่งเหนือ
ไม่เขาไปของเขาไม่เกี่ยวกู
โอ๊ตพุงป่องเลยฮะทุกคนตะเกียตอนที่แบบโอ๊ตลุกขึ้นมาแล้วก็คือทำหน้าคนอื่นโอ้ไม่ไหวแล้วพุงยื่นเลยยื่นออกมาแบบพุงกลมเลยอะ
พุงยืดเลยอะ
นี่ฮะ
โอ๊ตพุงอะ
โอ๊ตพุงป่อง
อย่ายุ่งกับผม
ใจเย็นเดี๋ยวก็อ้วกจริงหรอก ตอนนี้อะคือที่เรายังไม่มูฟขยับไปไหนอะเพราะว่ามันขยับไม่ได้ ขยับมันจะเป็นแบบคนนู้น ขยับแล้ว มันจะเป็นคือเป็นตัวปรึช